อิทธิพลความแปรปรวนของดาวพระพุธที่จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคม ปี 2567 เป็นต้นไป ซึ่งการโคจรโยกย้ายของดาวพระพุธในครั้งนี้นะคะย่อมส่งผลส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีในด้านการกระทำในด้านการเจรจาติดต่อประสานงานแล้วก็จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีในแง่มุมของความคิดด้วยนั่นเองค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านนะคะในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำนายหรือพยากรณ์ดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกันกับดาวพระพุธอิงดาวพระพุธเป็นหลักค่ะเนื่องจากดาวพระพุธจะส่งผลความแปรปรวนต่อดวงชะตาของทุกคนเป็นอย่างมาก ดาวพระพุธโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคม ปี 2567 ค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นดาวพระพุธถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะ และอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าดาวพระพุธได้โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก มาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา ในจังหวะที่ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตการเงินการทองความสำเร็จรายรับรายได้ชื่อเสียงเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างเรือนพันธุมันก็จะยิ่งดีทวีคูณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ชะล่าใจ เพราะการมาของดาวพระพุธในครั้งนี้เนี่ยเขาโคจรวิปริตโคจรผิดเพี้ยน มาอยู่ที่ราศีพิจิกมาอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยมีความผิดเพี้ยนอยู่ในตัวค่ะ ดังนั้นสิ่งที่คุณควรจะได้มันอาจจะได้ไม่เต็มร้อย ดังนั้นความแน่นอนที่คุณคาดหวังมันอาจจะไม่แน่นอนมันอาจจะไม่ชัวร์แล้วหลายสิ่งหลายอย่างมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโดยที่คุณคาดไม่ถึงก็อยากจะฝากเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทองลาภผลประโยชน์ต่างๆชาวลัคนาราศีสิงห์คะถ้าเราจะมาพิจารณาในเรื่องที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังกันก่อนตรงนี้สมัยขอบอกก่อนเลยว่าไม่ควรไว้ใจใครในเรื่องของเงินเงินทองทองโดยเฉพาะญาติพี่น้องคนใกล้ชิดคนสนิทเพื่อนฝูงหรือคนในครอบครัว บางครอบครัวหรือบางบ้านนะคะญาติกันเองเนี่ยแหละค่ะที่คดโกงหรือเอารัดเอาเปรียบ สมัยก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดขึ้นกับชาวสิงห์ทุกคนนะเพียงแต่ให้คุณระมัดระวังไว้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทญาติสนิทมิตรสหายต้องดูให้ดีอย่าเชื่อใจใครในเรื่องของเงินเงินทองทองหรือผลประโยชน์ ชาวลัคนาราศีสิงห์หลายคนหลายท่านมีการจัดสรรปันส่วนแบ่งที่แบ่งทางในระยะนี้ก็ต้องกระทำทุกอย่างด้วยความยุติธรรมและอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง บ้านใครครอบครัวไหนที่อยู่ในระหว่างการแบ่งทรัพย์แบ่งสินแบ่งมรดกกันต้องเป็นไปอย่างยุติธรรมนะคะถ้ามีความไม่ยุติธรรมมีความลำเอียงเกิดขึ้นแล้วปัญหามันจะยาวนานมากมันจะมีการกระทบทางด้านจิตใจเสียความรู้สึกหรือมีความขุ่นข้องหมองใจกันไปอีกยาวนานเพราะฉะนั้นการตัดสินใจการแบ่งทรัพย์แบ่งสินแบ่งมรดกจะต้องเป็นไปอย่างถูกต้องอันนี้ฝากบอกชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่จะต้องแบ่งทรัพย์แบ่งมรดกให้กับลูกหลานนะคุณต้องมีความยุติธรรมนะต้องดูตามความเหมาะสมให้ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะในช่วงที่ดาวลาภะดาวกระดุมพะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุ และโคจรวิปริตผิดเพี้ยนเนี่ยมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะต้องใช้เงินไปกับคนในครอบครัวมากขึ้น ใช้เงินไปจุนเจือคนในครอบครัวหรือมีค่าใช้จ่ายภายในบ้านที่สูงขึ้นมีการซ่อมแซมบ้านมีการซ่อมแซมรถหรือไม่เช่นนั้นคุณอาจจะต้องเข้าไปรับผิดชอบหนี้สินแทนคนในครอบครัวใครบางคนก็ตามอาจจะเป็นแทนคุณพ่อคุณแม่แทนพี่ชายแทนน้องสาวของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้เงินกับสมาชิกในครอบครัวมากขึ้น หรือมีเกณฑ์ใช้เงินในการซ่อมแซมหลักทรัพย์ที่ทางของคุณมากขึ้นบางคนใช้เงินในการต่อยอดธุรกิจกิจการด้วยนะเพราะพันธุก็ยังหมายถึงห้างร้านกิจการของคุณนั่นเอง แต่ในแง่มุมที่ดีถามว่ามีไหมมีค่ะ มากมายหลายประการกันเลยทีเดียวดาวพระพุธเป็นดาวลาภะดาวลาภะโคจรสถิตอยู่ในเรือนพันธุโชคลาภคุณจะได้รับมาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินคอนโดธุรกิจกิจการสามารถนำตัวเลขเหล่านั้นไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ลองดูนะคะใครที่ชื่นชอบการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ลองนำตัวเลขเหล่านี้ไปดูได้หรืออาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่คุณเป็นเลขทะเบียนบ้านเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลำดับต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับนายหน้าตัวกลางตัวแทนเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการซื้อมาขายไปโดยเฉพาะการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะมีมุมที่ดีอย่างมากนะ บางคนเป็นนายหน้าขายรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นได้เปอร์เซ็นต์ได้กำไร ช่วงนี้คำพูดคำจาหรือวาทศิลป์ของคุณจะมีเสน่ห์สามารถดึงดูดลาภผลและผลประโยชน์มาสู่ตัวได้ดีเพราะดาวพระพุธที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยไม่ได้อยู่ดวงเดียวตามลำพัง ได้มาเจอกันกับดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธถือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเมื่อดาวคู่ธาตุน้ำโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำเขาเรียกว่าดวงคู่อสีติธาตุส่งผลเด่นให้แก่เจ้าชะตาในแง่มุมของเสน่ห์การกระทำสิ่งต่างๆการตัดสินใจจะเป็นไปอย่างราบรื่นเรียบร้อยคุณจะเจอกับผู้คนที่เป็นมิตรสหายที่เข้ามาช่วยผลักดันส่งเสริมเกื้อกูลดวงชะตาของคุณ ใครคาดหวังผลกำไรก็มีเกณฑ์ที่จะได้ผลกำไรใครคาดหวังเงินก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินใครคาดหวังทองมีเกณฑ์ได้ทองใครคาดหวังงานมีเกณฑ์ได้งานหลายสิ่งหลายอย่างจะเข้าทางคุณมากยิ่งขึ้นนี่คือสิ่งที่สมัยอยากจะบอกชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ดวงชะตาเป็นจังหวะขาขึ้นขอให้กอบโกยเอาผลประโยชน์ดีๆจากทั้งดาวพระพุธและดาวพระศุกร์เอาไว้น้อมรับเอาพลังงานดีๆไปได้เลยนะคะ ในช่วงที่ดาวพระพุธมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุดาวพระพุธเป็นดาวลาภะและดาวกดุมภะ คุณสามารถใช้ที่อยู่อาศัยของคุณอาจจะใช้บ้านเป็นสถานที่ในการหาเงินอย่างเช่นใช้บ้านเป็นร้านค้าใช้บ้านเป็นโฮมออฟฟิศใช้บ้านเป็นที่สต็อกของสต็อกสินค้าลักษณะนี้เป็นต้นหรือบางคนไม่ได้ทำธุรกิจอาจจะดึงญาติหรือคนในครอบครัวมาช่วยงานคุณ ดึงญาติหรือคนในครอบครัวมาปฏิบัติงานอะไรบางอย่างแทนคุณแล้วก่อเกิดผลประโยชน์และลาภผลตามมาต่างๆมากมายลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ มันเป็นจังหวะที่คุณบ้านสถานที่หรือญาติพี่น้องจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันมากขึ้นแต่จะเกี่ยวเนื่องกันในแง่บวกหรือแง่ลบมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนและมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนด้วยซึ่งมันไม่เหมือนกันสมัยเองก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องทำทุกอย่างให้อยู่บนศีลบนจริยธรรมจะดีที่สุดคุณจะได้ไม่เสียใจในภายหลังและเมื่อเวลามันผ่านลุล่วงไปแล้วปัญหาอะไรที่มันเคยเกิดในอดีตและคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอดคุณก็จะได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระพุธและดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ